สวัสดีครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับผม แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาตัด หญ้าครับผมตัดกิ่งไม้ให้น้องน้ำมนต์ครับผมได้เปลี่ยนอาหารนะครับผม กลัวน้องเบื่อต้นสับปะรดแล้วก็หญ้าเนาะไปปะ ไปผสมผสานกันนะครับผมกินกิ่งไม้บ้างครับผม อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรครับผมคนเป็กวันนี้เรากลับมากับคนเป็กสองท่านครับผม
ไม้กระทุงต้นไม้กระหุง
ทางแม่ดีวานะครับผม ต้นกระหุงนะครับ
แต่ทางโน้นถ้าจะเรียกต้นผักเกษตรก็ได้
โอ้ภาษาไทยเรียกต้นผักเกษตรบอกบ่แม่นต้นผักเกษตรแต่ต้นกระหุงครับ ต้นกระหุง ให้น้องได้ ได้กินนะครับผมช่วงเช้านะครับผมมาตัด มาแต่เช้าเลยครับผม อยู่ที่ป่ายูคาครับผมเขามาเห็นอยู่ตรงนี้ เรามากัน สองควานนะครับผม นู่นรถเราอยู่ตรงนู้นครับผม หากินตามป่านะครับ ตอนตอนนี้เราก็ได้ครึ่งรถแล้วนะครับผม เดี๋ยวพอกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวจะจะถ่ายให้ดูครับผมจะถ่ายให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูครับว่าน้องน้ำมนต์จะกินไหมครับ เป็นต้นไม้ธรรมชาตินะครับผม เกิดตามป่าครับผมไม่ได้หวงห้ามนะครับ สามารถตัดได้เป็นอาหารของช้างนะครับ ไม่ว่าจะช้างเล็กช้างใหญ่ก็มาหาอาหารแบบนี้กินนะครับผม ปะปะปนกันไปกับต้นสับปะรด กินผสมประสานกันไปนะครับผม ควรเป็กแผนกแผนกฟันนะครับผมผมแผนกเอาขึ้นรถ แล้วก็ตัดอยู่ข้างทุ่งนานะครับผมอยู่ในป่าลึกนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆครับผมเพื่อเพื่อจะได้ใส่รถได้สะดวกนะครับผม เนี่ยเราก็ได้ครึ่งรถแล้วนะครับ เป็นกิ่งไม้อ่อนๆครับผมให้น้องน้ำมนต์ได้ทานนะครับผม เดี๋ยวเราไป เราไปรอชมอยู่ที่บ้านนะครับผมว่าน้องน้ำมนต์จะทานไหมครับผม ติดตามตอนต่อไปครับ เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านน้องน้ำมนต์แล้วนะครับผม กลับมาถึงบ้านแล้ว ลองดูซิว่าน้ำมนต์จะกินไหม เพราะความไปตัดมาเมื่อเช้านี่เอามายังไม่ได้ครับเพราะยังไม่มีรถครับผม หิ้วมาให้กินก่อนนะครับผมเพราะว่าทางเข้าลำบากยังไม่มีรถมา รถเปียบสามารถมาไม่ได้เอาน้ำมนต์มาเร็ว มาเร็วคนเก่ง หรือใครสวยเลยมาดิเลย มาดิใจสวยเลย ใจสวยก่อน จ้าก่อนทำไง ทำไง ทำไงใจสวยก่อน ใจสวย หืมขี่ข้านเถอะ เอา ดูครับผม น้องน้ำมนต์จะกินไหมครับ อาหารป่าครับผมอาหารป่ากิ่งไม้ธรรมชาติ อ้ำ นานๆได้เจอทีครับผม ผสมผสานผลัดเปลี่ยนกันไปครับผมอาหารครับผมในแต่ละวันนะครับ บางทีก็ไปหาต้นกล้วยหาอ้อยนะครับผมแต่แต่ช่วงนี้มันหายากนะครับผมเพราะว่าช้างเยอะ ต่างคนต่างวิ่งหานะครับผม กินอร่อยๆเลยเด็กน้อย ตาจะหลับแล้ว บรรยากาศดีครับผมฝนตกลินลิน ฝนตกทุกวันบรรยากาศดี วันนี้เราย้ายหลักให้น้องน้ำมนต์ครับผม ตอนเย็นเราจะมาผูกหลักนี้ครับ มีอยู่สองหลักครับผม หญ้าของเราก็มีมันแจวเราทำให้กินทุกวันครับ ที่ล้างของเราครับกระมัง ตอนเย็นเราจะไปอาบน้ำไป เอาแปรงไปขัดตัวน้องครับผม ตอนเย็นๆ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมช่องน้องน้ำมนต์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันอีกทีตอน น้องน้ำมนต์ไปอาบน้ำนะครับผม สวัสดีครับ โอ้เสียงหักไหม